Service ของ TOTO นี่ค่อนข้างสำคัญ ทั้งห้องน้ำเราคือ TOTO หมด มันก็ตอบโจทย์ได้นะครับ ตอบโจทย์ได้ง่าย สวัสดีครับ ผมสุกฤต อนันตชัยยงครับ เป็นผู้จัดการแผนกออกแบบของบริษัทไทยโอบายาชิคอร์ปอเรชั่นนะครับ แล้วก็เป็นกรรมการของบริษัทไทยโอบายาชิดีไซน์คอมพานีลิมิเต็ดด้วยครับ คือไทยโอบายาชิเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำงาน design build มาตั้งตั้งนานแล้วนะครับ มีความเชี่ยวชาญทางด้านการออกแบบการก่อสร้างนะครับ แล้วก็การ maintenance อาคารมาเกือบ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับเรามองว่าสุขุมวิทมีแต่ผู้คนคับคั่งจัดได้ว่าเป็น ซี บี ดี ของกรุงเทพมหานคร เราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็อยากจะสร้างตึกตึกหนึ่งที่มันมีธรรมชาติให้คนสามารถลงมาใช้งานธรรมชาติที่อยู่เป็นสวนด้านหน้าได้ แล้วเราก็สามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับถนนสุขุมวิทได้ด้วย ถือว่าเป็น main concept สังคมการทำงานที่มันอยู่ในป่าก็เลยเป็น Urban Forest เป็น concept design ทีนี้เราก็เลยใช้มาตรฐานของอาคารเขียวหลายๆแบรนด์เนี่ยเข้ามาจับตัวนี้เพื่อทำให้เป็นการตอกย้ำว่าเรามีแนวความคิดเรื่องความยั่งยืนของการออกแบบด้วย ตึกนี้เนี่ยมันเป็นตึกลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะ แล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้าง strict เรื่อง UniversalDesign ค่อนข้างเยอะ การออกแบบต่างๆนานาเนี่ยก็เลยอยากจะทำให้ทุกคนสามารถใช้ตึกนี้ได้ ตั้งแต่เข้าที่ดินของตึก O-NES มาเลย มันมันไม่ใช่ผู้ทุพพลภาพเท่านั้น หรือว่าคนชราเท่านั้น แต่หมายถึงว่าคนที่เป็นปกติมาใช้อาคารก็ต้องมีสุขภาพดีด้วยวิธีการออกแบบอีกอย่างหนึ่งของเราก็คือว่าหนึ่งใช้จริงก่อนมองของจริงเห็นของจริงแล้วหรือยังอย่างที่สองคือ maintenance ได้ไหมส้วมที่เราใช้ในในโครงการนี้เราเลือกรุ่นที่มันลอยเพราะว่าเราต้องการให้ข้างล่างไม่มีเชื้อแบคทีเรียสะสมทำความสะอาดได้แล้วก็ไม่มีการเก็บกักเชื้อโรคมารู้จักตอนที่เข้าทำงานไทยโอบายาชิเพราะว่ามันมี material บนชั้น material เนี่ยให้ดูเยอะพอเรารู้จักปุ๊บเนี่ยก็รุ่นพี่ก็เริ่มพาไปดูโชว์รูมพอไปดูโชว์รูมหลายที่ปุ๊บเนี่ยโชว์รูมมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเขาลงทุนกับโชว์รูมขนาดนี้แสดงว่าเออเขาต้องมีอะไรนะครับ หนึ่งคือมันได้เรื่องแบรนด์ก่อน คือเราอยากได้ตึกที่ที่เป็นลูกครึ่งกันเนาะ คือถ้าบอกว่า TOTO ปุ๊บเนี่ยเราไปญี่ปุ่นเราก็รู้แหละ คนที่มาใช้อาคารเขาก็รู้แล้วเออมันคือ TOTO แล้วเรื่องของของดีไซน์เองด้วยนะเรื่องของ human scale ที่เอา sizing มาออกแบบ มันก็ save พื้นที่ในบางส่วนเพื่อทำให้ใช้งานได้ง่ายด้วย มีดีไซน์ให้เราเลือกเยอะ มี sizing ให้เราเลือกจับจ่ายเยอะ แล้วก็มีให้เรา test ได้เยอะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีคือ service ของ TOTO นี่ค่อนข้างสำคัญ ทั้งห้องน้ำเราคือ TOTO หมด มันก็ตอบโจทย์ได้นะครับตอบโจทย์ได้ง่าย ผมเชื่อว่าการแข่งขันของตลาดสุขภัณฑ์มันกำลังจะ เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ คนญี่ปุ่นก็จะมีประโยคที่บอกว่า เอ้ย เราเราจะต่อสู้ เราจะไม่ยอมแพ้ ผมก็อยากให้ให้ TOTO คิดอย่างนั้นด้วยเหมือนกันตลอดเวลา และเราจะ ใช้ในสิ่งดีๆที่ TOTO ผลิตมาครับ